หยัง
เอามาใส่แม่คอง
เอามาแต่เฮือนพุ่นล่ะเนาะ
อืมมามามานั่งก่อนนั่งเอามานั่งก่อน แม่คอง
อืมให้ข้อยถามเนี่ยซุมเจ้าเป็นอีหยังกันก็เดี๋ยวนี้ฮะ
สิเป็นอีหยังเจ้าคือรู้ดินี่ว่าซุมข่อยเป็นอีหยังกัน
เอ้าก็ผู้ใดโพสต์ลงขี่รถซาเล้งหั่นน่ะฮะ
ข่อยโพดว่า
เอ้ยอยู่ไม่ได้ก็แยกกันอยู่
เอา
เฮ้ย ผิดกันเรื่องหยัง
ก็สิเรื่องเดียวนั่นตั่วเจ้าก็รู้ว่าเรื่องอีหยัง เลามักไปดึกๆดื่นๆน่ะกลางค่ำกลางคืนหั้น กลับมาอั่นซอดแจ้งเกือบซุมื้อล่าสุดนี่มีลิปสติกอีกบ่แม่นสีเก่าที่เคยเห็นเดะสีใหม่บัดทีนี้น่ะ
อู้ สิแม่นยากแม่นซ่าคักเนาะ
ข้อยสิบ่มาได้จั่งใดข้อยเครียดข้อยก็มาโลดแหล้วข้อยก็เหมาซาเล้งมาโลดแหล้ว
เจ้ามาอยู่โดนแล้วบ่บ้านแม่บัดเนี่ย
สิเกือบอาทิตย์แล้วเดะบ่เว้ากันพร้อม
เออทู ข่อยว่าละตัว มันยากไผล่ะบัดนี้ยากข่อยพี่ยากข่อยพี่
ยากอิหยัง
เอ้า กลางค่ำกลางคืนโทรศัพท์ บ่ทันโดนกับพ่อใหญ่ฮิโน่โทรมาบ่ทันโดนกับเจ้าโทรมาพ่อใหญ่เหี่ยวน่ะใจให้สินอนก็บ่ได้นอนเพิ่นว่าเหลื่อมหูเหลื่อมตาจักเปิดไฟยังกระดอกกระเดี้ยคุยกับผู้ใดเดี๋ยวนี้ ให้ข่อย ผิดกันยามใดยากข่อยยามนั้นยามใดซุมเจ้าสิคืนดีกันฮะ
บ่คืนดอกจั่งใดข้อยก็บ่คืนข้อยเมื่อย นิสัยเลาบ่เคยปรับอิหยังจักอย่างเลยสิให้ข้อยไปง้อสิให้ข้อยไปอั่นเลาก็สิได้ใจ หลายเทื่อแล้วที่ข้อยเฮ็ดแบบนี้หั้นเฮ็ดคือเก่า
โอ้ยเนาะไทเจ้านี่ ก็จะแม่นมันยากแต่อันนำเจ้าเด้ข่อยละบ่รู้เรื่องของผู้ใดเลยอ้อมบ้านอ้อมเมืองนี่อีแดงน่ะจักว่าไปฮอดไสแล้วมันปาผัวน่ะ ยากแต่นำไทเจ้านี่ล่ะสรุปแล้วเจ้าเจ้าบ่คืนกันแม่นบ่
บ่บ่คืน
เอ้า บาดนี้ซุมเจ้าให้ใส่หัวใจคุยกันเด้ออย่ามาใส่ข่อยข่อยเมื่อย